สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ 21 สิงหาคมนะครับ 2568 นะครับ ก็วันนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับไม่ได้ มีงานนะครับน้องต้นข้าว มีกีฬาสี นะครับมีกีฬาสีที่ในโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นั่นเองนะครับ และคลิปนี้แมคคาบี้จะมาพูดถึง คอนเสิร์ตนะครับที่จะถึงวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับทุกท่าน ครับทุกท่านนะครับ ก็น้องต้นข้าวนะครับที่เพจหน้าน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับ น้องบอกว่าให้เข้าไปที่ นะครับดราม่าไทยนะครับ ช่องนะครับช่องเพจนะดราม่าไทยนะครับ ช่องเดียว นะครับ แล้วน้องต้นข้าวบอกว่าหนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากดราม่าไทยที่ได้ผลิตโปรเจกต์ดีๆมาเพื่อเติมเต็มความฝันของหนู พ่อพ่อแม่แม่ FC สมัครรับชม หนูกันเยอะๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตวันที่ 5 เนี่ยไม่ใช่แบบไลฟ์สด แต่ เป็นแบบ กลุ่มปิดที่ไม่ใช่ไลฟ์สดเป็น วิดีโอที่ทางดราม่าไทยเนี่ยเขาได้ บันทึกเทปเอาไว้แล้วนะครับ แน่นอนครับคุณภาพเสียง ภาพเพิ่มชัดหมดเพราะว่ามันเป็นคลิป นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ FC ได้รับฟังกันนะครับ นี่ครับ FC นะครับ เข้ามาที่เพจดราม่าไทยนะครับ อธิบาย สำหรับพ่อพ่อแม่ FC หลายคนสงสัยว่าวันที่ 5 กันยายนต้นข้าวมีคอนเสิร์ตอีกที่หนึ่งแล้วทำไมถึง มีคอนเสิร์ตออนไลน์ได้ด้วยคำอธิบายง่ายๆคอนเสิร์ตที่ FC จะได้ชมผ่านดราม่าไทยไม่ใช่การไลฟ์สดแบบกลุ่มปิด ทีมงานจะถ่ายทำจริงทั้งหมดในวันที่ 30 สิงหาคม มีเวทีแสงสีเสียงและโชว์พิเศษครบถ้วน จากนั้นจะนำคอนเสิร์ตที่ถ่ายทำแล้วมาลงในแพลตฟอร์มดราม่าไทย พอถึงวันที่ 5 กันยายนทุกคนที่ซื้อบัตรก็จะสามารถ กดเข้าไปดูคอนเสิร์ตแบบสตรีมมิ่งออนไลน์ได้เลย เหมือนกับการซื้อบัตรดูหนัง แต่ครั้งนี้เราดูกันผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้ทันที สรุปสั้นๆวันที่ 30 สิงหาคมวันถ่ายทำจริง วันที่ 5 กันยายนวันปล่อยคอนเสิร์ตให้ FC ดูทางดราม่าไทย ไม่ใช่ไลฟ์สด ไม่ชนกับงานแสดงอื่นๆของน้องต้นข้าว สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ยังไม่ซื้อบัตรสามารถซื้อบัตรได้ที่ นี่นะครับเว็บ dramathai.com บัตรราคา 250 บาทพิเศษถ้าซื้อก่อน 31 สิงหาคมนี้เหลือเพียง 199 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือรายละเอียดนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับ เป็นโปสเตอร์นะครับของน้องต้นข้าวนะครับ นี่ ต้นข้าว Exclusive ใช่ไหม คอนเสิร์ตมันอ่านว่า Exclusive ไหม September วันที่ 5 2025 นะครับ ที่ดราม่าไทยนะครับ FC จะได้ดูคอนเสิร์ตน้อง ต้นข้าวเต็มรูปแบบแต่ไม่ใช่ไลฟ์สด แต่เป็นคลิปวิดีโอที่มีคุณภาพ สูง นะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่องสัญญาณที่ไม่ชัดหรือ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไลฟ์สดออกเพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอ นะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนนะ ไม่ใช่ไลฟ์สด แต่ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ภาพชัดเสียงชัดคุณภาพดี นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่แมงกะบี้นะครับ ได้อ่านให้ FC ได้รับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ก็มี FC เข้าไปถามกันนะ อันนี้ไม่ใช่ในคอมเมนต์ของน้องต้นข้าวนะ อันนี้ผมมาดูในเพจดราม่าไทยเลยนะครับ มี FC ท่านนี้ถามว่า มีคนสอบถามเยอะมากว่าวันที่ 30 วันที่ถ่ายทำมีขายบัตรไหม พ่อพ่อแม่แม่บางคนอยากดูสดๆ ทีมงานแจ้งข่าวด้วย ถึงจะถ่ายทำแบบคอนเสิร์ต แบบคลิป แต่ FC ส่วนใหญ่อยากดูสด นะครับ ประมาณนี้นะ เขาก็อยากดูสดกันนะครับ ผมจะพยายามอ่านข้อความที่ FC พอเข้าใจนะ FC บอกว่าง่ายครับ คอนเสิร์ตแบบออนไลน์แต่ ต้องให้ถ่ายทำก่อน นะครับ ก็มี FC หลายท่านโอน จ่ายไปแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ผมไปดูเพจเขาก่อนนะครับ เพจเขาเพิ่งจะทำใหม่มั้งผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ยังมี ผู้ติดตามแค่หลักร้อย น่าจะเพิ่งเปิดทำใหม่ หรืออาจจะมีมาแล้วหรือไงผมก็ไม่รู้นะ ครับ หรือเขาจะเพิ่งสร้างเพจใหม่นะครับ โอเค แล้วเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ย พ่อแม่ FC ที่ซื้อบัตรแล้วแต่เจอปัญหาเช่นสแกนจ่ายแล้วดูไม่ได้ หรือพบปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับแพลตฟอร์มสามารถติดต่อทีมงานเพื่อแก้ไขได้เลยที่ลิงก์นี้ ทีมงานพร้อมช่วยดูแลให้ท่าน ได้รับชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวได้อย่างแน่นอนค่ะ อ๋อถ้าเกิดว่ามันสแกนจ่ายไม่ได้หรือมีปัญหาเรื่องการโอนหรืออะไรเนี่ยเขาให้ไปอีกลิงก์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มเข้าไปนะทุกคนว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง นะครับ อันนี้ผมจิ้มเข้าไปแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่นะทุกคน มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้ว เขาจะให้แบบ มีเบอร์โทรมีอีเมลมีไลน์ นะครับ ให้คุยกับทีมงาน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปที่เพจน้องต้นข้าวกันต่อนะครับอันนี้เรามาที่เพจดราม่าไทยนะครับ น้องต้นข้าวเขาก็ไม่ได้มีโพสต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องงาน นะครับ ก็มีแค่รายละเอียดเรื่องคอนเสิร์ตนะครับ เรื่องคอนเสิร์ต มาเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ที่น้องต้นข้าวได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตสักหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับทุกท่าน อ๋อ FC บอกว่าจองเรียบร้อยแล้วครับหลายแต่ท่านโอนแล้วนะ เพราะว่าโอนตอนเนี้ย ยังไม่ถึง31สิงหาคมเนี่ยมันแค่199แต่ถ้าเกิดเลย31สิงหาแล้วถ้าเข้าวันที่1ปุ๊บคุณต้องโอน250บาท ขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ อ๋ออันนี้น้องก็มีพูดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ครับทุกท่านครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะให้ดูคลิปนี้ของเพจดราม่าไทยนะครับที่น้องได้พูดไว้ในคลิปนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC ทุกคนหนูต้นข้าวนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ของหนู ก็กิจกรรมครั้งนี้หนูรับรองว่าไม่เหมือนครั้งไหนๆพิเศษแน่นอน ก็ เราเตรียมทั้งเวทีแล้วก็แสงสีไว้อลังการมากๆเลยค่ะ เพื่อทุกคนในงานนี้นะคะ 5 กันยายนนี้เราจะได้พบกันแล้วแฮชแท็กมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
FC นะครับ ฟังทันไหมครับ ถ้าฟังไม่ทันแมงกะบี้จะ replay ให้อีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC ทุกคนหนูต้นข้าวนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ของหนู ก็กิจกรรมครั้งนี้หนูรับรองว่าไม่เหมือนครั้งไหนๆพิเศษแน่นอน ก็เราเตรียมทั้งเวทีแล้วก็แสงสีไว้อลังการมากๆเลยค่ะ เพื่อทุกคนในงานนี้นะคะ 5 กันยายนนี้เราจะได้พบกันแล้วแฮชแท็กมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ FC ครับ ก็นะครับ น้องต้นข้าวนะครับ ก็ได้บอกรายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับ ก็ตามนี้นะ FC บอกว่าก่อนวันแสดงก็พักผ่อน พักร่างกายให้เต็มที่ให้เสียงอยู่ในภาวะสมบูรณ์ที่สุด สุดท้ายท้ายสุดนักร้องสิ่งที่จะต้องนำทางไปตลอดและยาวนานคือเสียงร้อง อันอื่นๆคือเสน่ห์ที่เพิ่มความประทับใจตึงตาให้มากขึ้นยิ่งไป โอเค เรามาอ่านความคิดเห็นนี้กันหน่อยนะ จากการจัดคอนเสิร์ตครั้งก่อนรู้สึกได้เลยว่าการดูน้องต้นข้าวตามงานฟรีก็สนุก และมีเสน่ห์ในแบบของมัน แต่พอเป็นคอนเสิร์ต Exclusive กลุ่มปิดที่พ่อแม่ FC เสียตังเข้ามา เราก็อยากเห็นความพิเศษที่แตกต่างออกไปจริงๆ เพราะคราวนี้มีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างหลายวัน ทีมงานก็ล้วนเป็นมืออาชีพ ที่เก่งและมากประสบการณ์ สามารถออกแบบโชว์ใหม่ๆ วางคิวการแสดง และซ้อมเพลงพิเศษที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เพื่อให้แฟนๆได้รับความประทับใจมากกว่าคอนเสิร์ตทั่วไป คอนเสิร์ตตามงานอาจจะไม่มีเวลาเตรียมตัวมาก แต่ยังทำให้เราได้ตื่นเต้นด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยได้เสมอ เพราะฉะนั้นในคอนเสิร์ตกลุ่มปิดนี้ อยากให้มีความพิเศษที่จับต้องได้ เป็นประสบการณ์ที่แฟนๆรู้สึกว่ามันคุ้มค่าและหาที่ไหนไม่ได้ ไม่ว่าคอนเสิร์ตจะจัดแบบไหนก็เชื่อว่าทีมงานและน้องต้นข้าวจะทำให้พ่อๆแม่ๆ FC ประทับใจได้เสมอ และอยากให้กระแสความรักและพลังบวกนี้แรงและต่อเนื่องไปอีกนานๆ ครั้งที่แล้วถ้าจะทำระบบจ่ายง่ายๆแบบนี้ FC คงเข้าระบบปิดได้เยอะมากนะครับ ถ้าชำระแล้วจะมีคลิปน้องออกมาพูดแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครั้งแรกไลฟ์สดก็เข้ากลุ่ม พ่อพ่อแม่แม่ก็วุ่นวายมาครั้งแล้ว ครั้งนี้เอาอีกแล้วเหรอ น่ากลัวกว่า ครั้งแรกอีก เข้าโน่นเข้านี่ต้องใส่เบอร์โทรด้วย พ่อแม่บางคนยังจำเบอร์ตัวเอง ยังไม่ได้จำเลยใช่ไหม นี่ถ้าไม่มีชื่อลูกและการพูดค้ำประกันคงไม่มีพ่อแม่เข้าแน่ และชื่อผู้โอนก็เป็นชื่อบริษัท บางทีพ่อแม่คิดว่า เป็นมิจฉาชีพ ต่อไปขอ ที่มันง่ายและเข้าถึงลูกมากที่สุดจะได้มีพ่อแม่เข้าดูอย่างล้นทลายไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นต่าง นะครับ เข้าใจว่าพ่อพ่อแม่แม่รักเอ็นดูต้นข้าว แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า อะไรสักอย่างไม่รู้นะ หยุดไอ้เรื่องนี้ไปก่อน นะครับ ก็สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่ไลฟ์สดกลุ่มปิด แต่มันเป็นคลิป ในกลุ่มปิด นะครับ ถ่ายทำก่อนแล้วก็ on air วันที่ 5 ประมาณนี้ครับ คล้ายๆ YouTube ครับ คล้ายๆ YouTube ก็คือ ถ่ายทำตัดต่อเรียบร้อย วันที่ 5 ปล่อยลงช่อง ใช้คำว่าปล่อยลงช่องดีกว่า นะฮะ วันที่ 5 ปล่อยลงช่อง FC ไปดูคลิปได้เลย แค่นั้นเอง นะครับ ตามนี้นะทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากน้องต้นข้าวนะครับ ที่เป็นที่รักของ FC ด้วย ไปรับชมให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ มันคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิป นะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ ดูได้อย่างเดียว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ